หกคืนเจ็ดวันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเรา เขียนโดยนงนาท ตอนที่สี่ วันวาเลนไทน์ จากปากน้ำหลังสวนมุ่งหน้าสู่จังหวัดกระบี่ ฉันเลือกขับรถไปบนถนนสายเซาเทิร์นหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่สิบสี่ สายอ่าวลึกหินโงก เพราะเป็นเส้นทางที่ฉันโปรดปราน นานๆทีจะได้มีโอกาสขับรถกลับบ้าน ฉันจึงพลาดไม่ได้ที่จะขับรถพาหวานชมธรรมชาติที่สวยงามของถนนเส้นนี้แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืน ฉันคงไม่กล้าขับมาทางนี้หรอก เพราะมันออกจะเปลี่ยวมากไปสักหน่อย สองข้างทางเต็มไปด้วยป่ายางและต้นปาล์ม แม้กระทั่งเกาะกลางถนนยังทึบไปด้วยต้นไม้ บางช่วงบางตอนเกาะกลางถนนกว้างมาก กว้างซะจนมองไม่เห็นรถที่กำลังวิ่งสวนเลนผ่านมา ที่ฉันชอบที่สุดก็คือช่วงถนนที่มีภูเขาหินปูนน้อยใหญ่ ซึ่งมีโถงถ้ำมากมาย เรียงรายอยู่ระหว่างสองข้างทาง เวลาขับผ่านทีไร มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังล่องเรือไปตามหมู่เกาะใหญ่น้อย สวยงามราวกับภาพในฝัน ที่ฉันไม่สามารถถ่ายรูปออกมาให้สวยเท่ากับของจริงได้เลย แม้ว่าจะพยายามสักแค่ไหนแล้วก็ตาม ก่อนเข้าตัวเมืองกระบี่ เราขับผ่านป่าโอโซน ซึ่งมีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นอยู่อย่างหนาทึบทั้งสองข้างดูเหมือนหวานจะชอบถนนเส้นนี้มาก ถึงขนาดขอให้ฉันขับรถชิดซ้าย ชะลอความเร็ว แล้วลดกระจกลง เพื่อยื่นมือถือออกไปถ่ายรูป และถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้ แล้วอยู่ๆ หวานก็หันกล้องกลับมาที่ฉันแบบไม่ทันตั้งตัว เรากำลังอยู่ที่ไหนกันคะไอ หวานถามขึ้นในขณะที่เธอกำลังถ่ายคลิป อยู่ป่าโอโซนจังหวัดกระบี่ค่ะ อากาศที่นี่สดชื่นมาก ตอนนี้คุณหวานกำลังหลงเสน่ห์กระบี่เข้าให้แล้ว ก็คงไม่กลับไปอยู่กรุงเทพแล้วล่ะค่ะ บ้า หวานกดหยุดถ่ายคลิปแล้วหลุดขำออกมา กว่าที่เราจะเดินทางมาถึงตัวเมืองกระบี่ก็บ่ายมากแล้ว คงเพราะเราออกมาจากปากน้ำหลังสวนช้าเกินไป ฉันมัวแต่โอ้เอ้แวะหากาแฟอร่อยๆดื่ม แถมยังขับรถกินลมชมบ้านเรือนที่เป็นตึกแถวแบบโบราณในย่านตลาดอยู่อีกพักใหญ่แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังแอบเสียดายที่ไม่ได้แวะไปกราบเสด็จเตี่ย ทั้งๆที่มาเยือนถึงถิ่นแล้วแท้ๆ ไอจะเข้าบ้านเลยหรือเปล่า หวานถามขึ้นเมื่อเห็นฉันเริ่มขับเข้าตัวเมือง ยังดีกว่า ขับไปหาที่พักให้หวานก่อน ก็ดีเหมือนกัน หวานเองก็เห็นด้วย ฉันเลือกโรงแรมให้หวานพักแถวๆย่านถนนมหาราช เพราะย่านนี้หาซื้อของกินของใช้ได้สะดวก แค่เดินออกไปไม่กี่ก้าว สตรีทฟู้ดเจ๋งๆก็มีให้เลือกกินชนิดไม่ซ้ำเมนูไปหลายวันส่วนตัวฉัน คืนนี้จะกลับไปนอนที่บ้านแม่ ปล่อยให้หวานนอนอยู่ที่โรงแรมคนเดียว ฉันช่วยหวานถือกระเป๋าใบเขื่องของเธอขึ้นไปเก็บไว้บนห้อง พอเจอแอร์เย็นฉ่ำ ฉันก็เผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีก็เป็นเวลาเย็นแล้ว หวานทำไมไม่ปลุกไอล่ะ ฉันลนลานเด้งตัวขึ้นจากเตียงขนาดควีนไซส์ภายในห้องพักของโรงแรม โดยมีหวานนอนดูทีวีอยู่ใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ใครจะกล้าปลุก ไอกรนคอกๆแบบนั้น จริงดิ ไอเนี่ยนะนอนกรน ไม่มีทางอ่ะ ไม่เชื่อก็ตามใจ วันหลังหวานจะอัดเสียงไว้ให้ฟัง พูดแล้วหวานก็ปิดทีวี ลุกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ หวานหิวแล้วไปหาอะไรกินกันเถอะ เมืองกระบี่เปลี่ยนไปมาก หลายปีที่ฉันไม่ได้กลับมาที่นี่ มีร้านอาหารเก๋ๆ ผุดขึ้นละลานตา เต็มสองฝั่งของถนนมหาราช มันมากซะจนฉันเลือกไม่ถูก ว่าจะพาหวานไปกินข้าวมื้อแรกในกระบี่ที่ร้านไหนดี ก็เลยพาเธอให้มาเดินเลือกเอาเองที่ท่าเรือเจ้าฟ้า ซึ่งมีอนุสาวรีย์ปูดำตัวใหญ่ตั้งอยู่ใกล้ๆ จากตรงนี้เราสามารถมองเห็นภูเขาสองลูก ที่ขนาบข้างอยู่ริมแม่น้ำกระบี่ได้ชัดถนัดตา พอไปถึงฉันก็อาสาเป็นคนจองที่ให้กับหวาน เพื่อให้หวานเดินเลือกดูว่าอยากจะกินอาหารจากร้านไหน เวลาเย็นแบบนี้ถึงแดดจะไม่ร้อนมากนัก แต่ฉันก็ไม่ชอบมันอยู่ดี ฉันจึงตั้งใจเลือกโต๊ะที่มีเงาจากต้นไม้ใหญ่ ช่วยบดบังแสงแดดแรงในยามเย็น เราจะได้นั่งกินอาหารกันได้อย่างสบายตัว ฉันเลือกได้โต๊ะเหมาะๆ อยู่ใกล้กับร้านขายขนมหวาน แล้วจึงเดินไปสั่งน้ำแตงโมปั่นไว้รอหวาน ก่อนลุกเดินไปจากโต๊ะ ฉันตะโกนบอกแม่ค้าวัยรุ่นในร้านขนมหวานไว้เรียบร้อยแล้วว่า ให้ช่วยจองโต๊ะนี้ไว้ให้หน่อย ซึ่งแม่ค้าก็พยักหน้ารับคำ หวานเดินเข้ามาหาในขณะที่ฉันกำลังรอน้ำแตงโมปั่น นั่งตรงไหนละไอ หวานสั่งอาหารไปแล้ว ตรงใต้ต้นไม้ข้างร้านขนม หวานชะเง้อหน้าไปดูโต๊ะที่ฉันจับจองเอาไว้ แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า ตรงนั้นไม่ว่างแล้วไอ งั้นหวานให้เขาไปเสิร์ฟตรงโต๊ะข้างๆร้านเลยนะ ฉันมองไปที่โต๊ะข้างร้านอาหารทะเลตามที่หวานบอก แล้วก็เห็นว่าตอนนี้โต๊ะตัวนั้นรับแดดอยู่เต็มๆ เรื่องอะไรจะต้องย้ายที่ ในเมื่อฉันหาที่นั่งร่มๆได้แล้ว ฉันเลยจับไหล่ของหวานไว้ เดี๋ยวไอจัดการเอง พูดจบ ฉันก็รีบเดินจ้ำอ้าวตรงไปที่ร้านขายขนมหวาน น้อง ไหนบอกจะจองโต๊ะให้พี่ไง ฉันถามเสียงดังใส่แม่ค้าขนม เธอตกใจจนหน้าซีด รีบพูดกับฉันว่า พี่ หนูบอกไม่ทัน หนูขอโทษ พี่นั่งถัดไปอีกโต๊ะได้ไหมคะ อีกสักพักแดดก็ร่มแล้ว เรื่องอะไรฉันจะต้องย้ายโต๊ะ คนมาทีหลังนั่นแหละที่จะต้องย้าย ในเมื่อแม่ค้าวัยรุ่นคนนี้พึ่งไม่ได้ เดี๋ยวฉันบอกกับคนที่เพิ่งมานั่งทีหลังเองว่า โต๊ะนี้พี่จองแล้ว ไอ หวานคว้าแขนของฉันไว้ พร้อมกับทำสีหน้าไม่ต่างอะไรกับครูฝ่ายปกครอง แล้วพูดกับฉันเสียงแข็ง ไหนบอกว่าไอจะใจเย็นและทำอะไรมีสติมากขึ้นไง แต่ที่หวานกำลังเห็นอยู่เนี่ย มันต่างจากเดิมตรงไหนหรอ พอได้ยินหวานพูดออกมาอย่างนั้น ฉันก็หยุดชะงักทันที จริงของหวาน ถ้าขืนฉันเดินปรี่เข้าไปที่โต๊ะตัวนั้น แล้วพูดขึ้นด้วยเสียงแข็งกระด้างแบบที่ฉันชอบทำ อาจจะมีเรื่องมีราวกันขึ้นเหมือนตอนนั้นก็ได้ ปกติแล้วช่วงพักกลางวันที่โรงเรียนฉันกับหวานจะนั่งกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนของใครของมันมีแต่เฉพาะวันศุกร์เท่านั้นที่เรานัดมานั่งกินข้าวด้วยกันที่โต๊ะประจำของเราโต๊ะประจำของฉันกับหวานคือโต๊ะที่อยู่ชิดติดริมน้ำตกจำลองเล็กๆข้างสนามบาสเรานั่งโต๊ะตัวนี้ต่อเนื่องกันมาเป็นปีเพราะหวานบอกกับฉันว่าเธอชอบนั่งตรงนี้มากที่สุดฉันจึงแอบเอาคัตเตอร์เขียนสลักไว้บนโต๊ะว่าโต๊ะข้าใครอย่าแตะเพราะฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหลิวเต๋อหัวที่ต้องคอยปกป้องนางเอกในหนังที่มีชื่อว่าผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ ทุกวันศุกร์ตอนพักกลางวันฉันจะรีบวิ่งแจ้นออกมาจากห้องเรียนแล้วเอากระเป๋าใส่ของจุกจิกของฉันมาจองที่ไว้ก่อนจะไปซื้อน้ำแดงโซดามาให้หวานแต่วันนั้นอยู่ๆกระเป๋าของฉันก็ถูกย้ายที่ไปยังโต๊ะอีกตัวซึ่งอยู่แถวถัดไปแถมมีจานข้าวของคนอื่นมาวางไว้ที่โต๊ะประจำของฉันกับหวานด้วยหนึ่งจานใครวะฉันแหกปากตะโกนขึ้นทันทีที่รู้ว่ามีมือดีแอบมาย้ายที่กระเป๋าของฉันพอหันกลับไปก็เจอนักเรียนชายรุ่นน้องคนหนึ่งเขาสูงพอๆกับฉันเดินถือแก้วน้ำอัดลมด้วยอาการตุ้งติ้งเล็กน้อยมาที่โต๊ะตัวนั้นของฉันกับหวาน น้องโต๊ะนี้พี่จองแล้วฉันเดินเข้าไปหาด้วยหน้าตาขึงขังแล้วพูดขึ้นเสียงดังทันทีแต่เด็กนั่นไม่สนใจเขาวางแก้วน้ำอัดลมลงหน้าตาเฉย น้องพี่บอกว่าโต๊ะนี้พี่จองแล้วฉันเริ่มมีน้ำโห
โต๊ะส่วนรวมใครจะนั่งก็ได้ป่ะ โต๊ะนี้ยังว่างอยู่ชัดๆ เธอก็ไปนั่งโต๊ะอื่นสิ จะมาแย่งที่นั่งคนอื่นทำไม ไม่มีมารยาท
พูดแล้วเด็กคนนั้นก็เบ้ปากมองบนทำหน้าตายียวนกวนประสาทฉันเลยน็อตหลุดเทน้ำแดงโซดาที่เพิ่งซื้อมาลาดใส่จานข้าวของเด็กชายท่าทางตุ้งติ้งคนนั้นทันที เด็กชายรุ่นน้องคนนั้นลุกขึ้นสาดข้าวผสมน้ำแดงโซดาที่อยู่ในจานใส่ตัวฉันแล้วครูทวินผู้กำไม้เรียวในมืออยู่ตลอดเวลาก็พุ่งตัวเข้ามาถึงเราสองคนรวดเร็วปานหน่วยกู้ภัยช่วงบ่ายฉันและเด็กผู้ชายคนนั้นต่างก็ถูกเชิญผู้ปกครองไอทำไมทำแบบนี้หวานต่อว่าฉันทันทีที่เจอหน้ากันหลังจากที่ฉันออกมาจากห้องฝ่ายปกครองก็เด็กนั่นมันแย่งที่นั่งประจำของเราที่นั่งส่วนรวมใครก็มีสิทธิ์นั่งทำไมไอต้องจริงจังมากขนาดนี้ ก็หวานบอกว่าหวานชอบนั่งตรงนั้นไอก็รีบมาจองที่ทุกวันแต่วันนี้ใครไม่รู้มาย้ายกระเป๋าของไอไป แล้วไอเห็นกับตาหรอว่าเป็นฝีมือของเด็กคนนั้นหวานถามขึ้นด้วยเสียงคาดคั้น เปล่าฉันตอบเสียงเบาเหมือนติดอยู่ในลำคอ ไม่เห็นกับตาแล้วไปหาเรื่องเขาทำไม ก็มันอยากมาทำท่ากวนตีนไอก่อนทำไมล่ะถ้ามันไม่ได้เป็นคนย้ายกระเป๋ามันก็ต้องพูดดีๆสิไม่ใช่ทำท่ากวนตีนแบบนี้ ก็ดูไอสิขนาดพูดกับหวานยังพูดไม่เพราะเลยแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตอนกลางวันไอไม่มีทางถามน้องเขาดีๆหรอก หลังจากครูถวิลเชิญผู้ปกครองมาพบฉันก็โดนทันบนเพราะเป็นฝ่ายผิดที่ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทส่วนเด็กผู้ชายตุ้งติ้งคนนั้นโดนหักคะแนนความประพฤติเล็กน้อยโทษฐานระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่พ่อบ่นฉันยับไปเป็นเดือนแถมครูถวิลยังเสนอไอเดียประหลาดให้คู่กรณีสมานฉันท์กันด้วยการขอร้องแกมบังคับให้เราสองคนลงแข่งวิ่งสามขาประเภททีมผสมในงานกีฬาสีที่กำลังจะมาถึงด้วยกันแล้วพ่อของฉันกับแม่ของเด็กนั่นก็ดันเห็นด้วย หวานโกรธฉันมากที่ชอบหาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนที่สำคัญหวานไปถามหาความจริงจากเด็กผู้ชายคนนั้นมาแล้วปรากฏว่าเขาไม่รู้เรื่องกระเป๋าของฉันจริงๆตอนที่เขามานั่งก็มีคนย้ายมันไปก่อนแล้วหวานจึงบังคับให้ฉันไปขอโทษเด็กคนนั้นด้วยตัวเอง
พี่ขอโทษ
ฉันพูดอย่างอดเสียไม่ได้แต่พอเห็นแววตาดุๆของหวานแล้วฉันเลยต้องตั้งใจพูดออกไปอีกที
พี่ขอโทษ พี่เข้าใจน้องผิด น้องชื่ออะไร
ฉันชื่อนุที่เรียกฉันมามีเรื่องแค่นี้หรอ นึกว่าจะมีอะไรสำคัญ เห็นพี่หวานคะยั้นคะยอให้มา
เด็กชายรุ่นน้องคนนั้นพูดจีบปากจีบคอแล้วก็ตั้งท่าจะเดินหันหลังกลับแต่ถูกหวานเรียกเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวนุ พี่ไอเขาเตรียมของขวัญมาให้นุเพื่อเป็นการขอโทษด้วย เลิกแล้วต่อกันนะ
หวานพูดขึ้นพร้อมกับส่งกระจกสองหน้าอันเล็กลายการ์ตูนของซานริโอไปให้ นุรับกระจกมาอย่างดีใจจนแทบจะกรีดร้องเพราะของชิ้นนี้ราคาแพงเอาการอยู่
ทำไมหวานต้องซื้อของแพงแบบนั้นให้กับนุด้วย
ฉันบ่นไม่หยุดหลังจากที่นุเดินออกไปไกลแล้ว
ถึงนุเขาจะอยู่มสองแต่เขามีแก๊งสาวประเภทสองอยู่มปลาย หวานไม่อยากให้ไอมีปัญหา
หวานเป็นคนฉลาดสุขุมและรอบคอบมาตั้งแต่เด็กซึ่งความฉลาดของหวานในครั้งนี้เป็นผลดีกับฉันมากเพราะหลังจากวันนั้นนุก็ญาติดีกับฉันมาตลอดยิ่งพอได้มาซ้อมวิ่งด้วยกันเราก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นจนในที่สุดก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทแก๊งเดียวกัน เพราะเหตุผลที่ดีของหวานฉันจึงต้องยอมเดินตามหวานต้อยๆทำหน้าละห้อยไปนั่งตากแดดอยู่ที่โต๊ะติดกับร้านอาหารทะเลที่หวานเลือกพอนั่งทานอาหารกันไปได้สักพักแดดบริเวณนั้นก็ค่อยๆอ่อนลงจนไม่ร้อนอีกต่อไป
หวานไม่เข้าใจเลยว่าทำไมไอต้องจริงจังนักกับแค่เรื่องที่นั่งทานข้าวชั่วคราวเราจะนั่งตรงไหนก็ได้นี่นา
หวานถามขึ้นในระหว่างมื้ออาหารของเรา
ก็ไอไม่อยากให้หวานร้อนอยากให้นั่งร่มๆแล้วตอนนั้นล่ะตอนสมัยมสามอยู่ในโรงอาหารมันก็ร่มเหมือนกันทุกโต๊ะทำไมไอต้องจริงจังด้วยว่าจะต้องนั่งโต๊ะไหนจนถึงขั้นมีเรื่องกับนุก็หวานบอกว่าหวานชอบที่นั่งตรงนั้นไอก็เลยอยากให้หวานนั่งตรงนั้นไอไม่เคยเข้าใจอะไรเลยจริงๆไม่เข้าใจอะไรอ่ะก็หวานบอกว่าหวานชอบ ที่หวานบอกว่าหวานชอบหวานไม่ได้หมายถึงที่นั่งแต่หวานหมายถึงการได้นั่งกินข้าวอยู่กับไอต่างหากจะนั่งตรงไหนก็ได้ขอให้มีไอนั่งเป็นเพื่อนหวานก็ชอบทั้งนั้นแหละ เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำเป็นคิดไม่ได้ต้องให้บอกทุกอย่างเลยหรือไง อ้าวก็ใครมันจะไปรู้ล่ะถ้าบอกมาตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมีเรื่องแล้วไหม งั้นจากนี้ไป ไอจะตามไปนั่งอยู่กับหวานทุกที่เลยนะ แดดร้อนแค่ไหนไอก็ไม่กลัว
พอฉันพูดจบ หวานก็ปากระดาษทิชชู่ที่อยู่ในมือมาใส่ตัวฉัน เธอทำหน้าเขิน พยายามหุบยิ้ม ฉันรู้สึกตัวพองที่ได้ยินหวานพูดออกมาแบบนั้น ตั้งหลายปีผ่านมาแล้วที่ฉันคิดไปเองว่า หวานชอบนั่งกินข้าวตรงนั้น เพราะโต๊ะตัวนั้นอยู่ติดน้ำตก แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพราะที่นั่งตรงนั้นมีฉันนั่งอยู่ด้วยต่างหาก ทำไมนะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ฉันถึงคิดเองไม่ได้ หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ ฉันกับหวานเดินเล่นชมบรรยากาศเมืองปากน้ำกระบี่อยู่แถวๆนั้น
บรรยากาศดีเนาะ หวานไม่เคยมากินข้าวตรงนี้เลย
หวานเอ่ยขึ้น
น่าละสิ คนอย่างหวานกับแฟนคงจะไปดินเนอร์หรูๆอยู่ริมหาดส่วนตัว หรือไม่ก็ข้ามไปเกาะพีพีซะมากกว่า
ฉันบ่นพึมพำอยู่ในใจ พระอาทิตย์ใกล้ตกทะเลแล้ว อากาศกำลังดี วันนี้ลานปูดำดูคึกคักเป็นพิเศษ คงเพราะมีการจัดซุ้มให้ถ่ายรูปคู่รักต้อนรับวันวาเลนไทน์ที่กำลังใกล้จะมาถึงในอีกไม่กี่วัน
ไอดูนั่นสิ มีที่ถ่ายรูปคู่กันตรงนั้นด้วย น่ารักดีเนาะ
หวานชี้ให้ฉันดูเด็กสาวหน้าตาน่ารักสองคน ที่กำลังเดินจูงมือกันมาถ่ายรูปตรงจุดเช็คอินต้อนรับวันวาเลนไทน์ที่ลานปูดำ เด็กสาวคนหนึ่ง ผิวเข้มผมหยักศก ส่วนเด็กสาวอีกคน ผิวขาว ผมยาวตรง ทั้งสองคนเซลฟี่หน้าชิดติดกัน เห็นแล้วก็อดนึกถึงช่วงวันวาเลนไทน์ของเราไม่ได้ หลังจากที่ฉันขึ้นไปทำรายงานบนห้องนอนกับหวานสองต่อสอง ความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นกับหวานก็กวนใจฉันมาตลอด ตอนแรกฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหน อาจจะเป็นการชอบกันแบบเพื่อนรัก หรือความรู้สึกอยากรู้อยากลอง ฉันเพิ่งจะมาแน่ใจเอาจริงๆ ก็หลังจากที่วันวาเลนไทน์ตอนมสองผ่านพ้นไป หวานได้ดอกกุหลาบสีแดงสดจากรุ่นพี่มห้าคนหนึ่ง ถึงหวานจะไม่ชอบเขาเลยก็เถอะ แต่ฉันก็รู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นในใจอยู่ดี เพราะฉันไม่ได้ให้อะไรที่เป็นพิเศษกับหวานเลย นอกจากสติกเกอร์รูปหัวใจที่เพิ่งซื้อมาตอนเช้าจากหน้าโรงเรียน ดังนั้นฉันจึงตั้งใจเอาไว้ว่าวันวาเลนไทน์ปีหน้าฉันจะต้องให้ของขวัญที่พิเศษที่สุดกับหวาน แม้งบประมาณจะน้อย แต่ฉันก็ตั้งใจ และคิดเอาไว้ว่าบางทีฉันอาจจะสารภาพความรู้สึกที่มีกับหวานออกไป แต่ก็แค่บางทีนะ เพราะฉันกลัวว่าการบอกชอบหวานออกไปตรงๆ จะทำให้หวานไม่ยอมเป็นเพื่อนกับฉันอีกเลย หลังจากเลิกเรียนในวันอังคารและวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันที่ฉันไม่ได้กลับบ้านพร้อมหวาน ฉันจะแอบไปซื้อกระดาษสีม่วงกับสีเงินแวววาวมา หนึ่งถึงสอง แผ่น แล้วแต่ว่าวันนั้นจะมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ เพื่อนำมาตัดให้เป็นเส้นยาวๆ กว้างเส้นละหนึ่งเซนติเมตร แล้วค่อยๆพับกระดาษนั้นให้เป็นรูปดาว ใส่ไว้ในขวดโหลที่ทำจากแก้วใสสูงประมาณหนึ่งฟุต ซึ่งมีฝาไม้ปิดอยู่ด้านบน ที่ฉันลงทุนนั่งรถเมล์ไปซื้อมาจากตลาดพาหุรัตน์ด้วยตัวเอง ทุกๆวันหลังกลับมาจากโรงเรียน ฉันจะนั่งพับดาวใส่ขวดโหลทีละดวงอย่างตั้งใจ พอดาวกระดาษของฉันเต็มโหลฉันก็ซื้อริบบิ้นสีน้ำเงินลายจุดสีขาวมาผูกไว้เป็นโบแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับของขวัญวันวาเลนไทน์ชิ้นแรกของเราฉันทำเสร็จสมบูรณ์ก่อนวันวาเลนไทน์ตั้งเป็นสัปดาห์พอกลับจากโรงเรียนมาถึงบ้านก็เอาแต่นั่งอมยิ้มภาคภูมิใจในดาวกระดาษที่เรียงเป็นชั้นสลับกันไปมาระหว่างสีม่วงกับสีเงินและฉันก็เอาแต่ถามกับตัวเองด้วยคำถามเดิมซ้ำๆว่า บอกหรือไม่บอกว่าชอบกับหวานดีแล้ววันวาเลนไทน์ตอนม สามก็มาถึงที่หน้าโรงเรียนคาคั่งไปด้วยร้านขายดอกกุหลาบสีแดงสดร้านขายสติกเกอร์รูปหัวใจสีแดงและร้านขายของขวัญวันวาเลนไทน์ชนิดต่างๆ เพื่อนนักเรียนหลายคนมาถึงโรงเรียนเช้ากว่าปกติโดยเฉพาะพวกที่มีแฟนแล้วบริเวณโต๊ะหินอ่อนประจำกลุ่มต่างๆมีเสียงกรี๊ดดังขึ้นเป็นระยะระยะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะต้องมีใครสักคนได้รับดอกไม้ช่อใหญ่เด็กผู้หญิงหลายคนเตรียมช็อกโกแลตใส่กล่องของขวัญมาให้ผู้ชายที่ตัวเองชอบ บางคนพอให้ไปแล้วก็ยิ้มหน้าบานในขณะที่บางคนก็ต้องอกหักเพราะคนที่ตัวเองแอบรักเขาเตรียมดอกไม้มาให้ผู้หญิงอีกคน เด็กผู้ชายหลายคนเตรียมดอกกุหลาบช่อใหญ่มาให้ผู้หญิงที่ตัวเองชอบในขณะที่เด็กผู้ชายบางคนก็ไล่แจกดอกกุหลาบให้กับผู้หญิงน่ารักน่ารักทุกคนในโรงเรียนครูบางคนที่เป็นที่รักของลูกศิษย์ก็ได้ดอกไม้และช็อกโกแลตจากนักเรียนด้วยเหมือนกัน ส่วนฉันเก็บโหลดาวของตัวเองห่อกระดาษหนังสือพิมพ์หลายชั้นเอาไว้อย่างดีซุกซ่อนไว้ในกระเป๋าเป้นักเรียนอย่างปลอดภัยอดใจรอให้ถึงตอนเย็นหลังเลิกเรียนฉันจะเอามันออกมาให้กับหวานหลังจากคุยกับตัวเองมาหลายวันฉันก็ตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าวันนี้ฉันจะต้องสารภาพความรู้สึกที่แท้จริงกับหวานออกไป ยังไม่ทันจะเลิกเรียนเสื้อนักเรียนสีขาวของฉันก็เต็มไปด้วยสติกเกอร์รูปหัวใจดวงใหญ่เล็กสีแดงเพื่อนในกลุ่มบางคนเอาช็อกโกแลตรูปหัวใจมาแจกเพนให้การ์ดที่ทำจากดอกกุหลาบแห้งสีแดงเข้มกับฉันใบหนึ่งเธอทำมันขึ้นด้วยตัวเองจากการนำดอกกุหลาบสดสีแดงเข้มไปสอดไว้ในหนังสือเล่มหนา รอจนกว่ามันจะแห้งแล้วนำมาติดไว้บนกระดาษแข็งสีสดใสพร้อมเขียนข้อความเอาไว้ว่า
กูรักมึงนะเพื่อน คืนเงินค่าเทปบอยสเก๊าท์ให้กูด้วย รัก จากเพนเพื่อนที่แสนดีและเจ้าหนี้ของมึง
ใช่แล้วล่ะสถานะเจ้าหนี้ของฉันเพนได้ไปตั้งแต่เรายังเรียนอยู่ชั้นมัธยมด้วยกันส่วนคนงบน้อยอย่างฉันได้แต่แปะสติกเกอร์รูปหัวใจให้กับคนนั้นทีคนนี้ทีเพราะไม่มีงบประมาณเหลือมาซื้อของขวัญให้ใครได้อีกนอกจากหวานคนเดียว หลังเลิกเรียนฉันรีบวิ่งไปรอหวานอยู่ที่หน้าโรงเรียนด้วยความตื่นเต้นฉันจึงเดินวนไปวนมาอยู่หน้ารั้วนานเกือบชั่วโมงแต่หวานก็ไม่เดินออกมาสักทีพอดีมีเพื่อนห้องเดียวกับหวานคนหนึ่งเดินผ่านมา
โอ้เห็นหวานไหม
ฉันตะโกนถาม
เห็นอยู่แถวๆโรงอาหาร
พูดแล้วโอซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องของหวานก็หันไปหัวเราะคิกคักกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนที่เดินมาด้วยกัน ฉันรีบเดินเข้าไปหาหวานที่โรงอาหารแล้วก็เห็นหวานกำลังยืนอยู่กับโต้งเพื่อนผู้ชายตัวสูงชะลูดที่เรียนอยู่ห้องคิงเหมือนกันในมือของหวานมีดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ฉันอึ้งกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าไปพักหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะทำอย่างไรแล้วหวานก็หันมาเห็นเข้าพอดีเธอจึงรีบวิ่งมาหา
ไอ โทษทีที่ออกไปช้า รอนานไหม นาน
ตอนนั้นฉันรู้สึกโกรธหวานมากที่ปล่อยให้ฉันรอแถมหวานยังแอบมารับดอกไม้ช่อใหญ่จากใครอีกคน
แป๊บนะ
หวานวิ่งกลับไปคุยอะไรกับโต้งอยู่นานหลายนาทีนั่นยิ่งทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิดไปกันใหญ่
กลับบ้านกัน
หวานวิ่งเข้ามาหาฉันมือนึงถือกระเป๋านักเรียนใบหนาส่วนอีกมือมีดอกกุหลาบสีแดงสดช่อใหญ่ของใครคนอื่นฉันรู้สึกโกรธยังบอกไม่ถูกไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถ้าเป็นตอนนี้ก็คงไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่เพราะตอนนั้นฉันยังเป็นเด็กเลยรู้สึกไม่พอใจที่หวานไปรับดอกไม้จากคนอื่นแถมยังทำท่าทางพออกพอใจออกมาอีกด้วย
ทิ้งไปได้ไหมดอกไม้อ่ะ
ฉันกระแทกเสียงใส่หวานด้วยความไม่พอใจ
ทิ้งทำไมคนเขาอุตส่าห์ให้มา ตามใจมือไม่ว่างแล้วนี่งั้นก็ไม่ต้องเอาหรอกของขวัญวาเลนไทน์จากไออ่ะ
พูดแล้วฉันก็รีบเดินจ้ำอ้าวแกล้งเร่งฝีเท้าเพื่อไม่ให้หวานตามมาทันหวานจึงต้องรีบวิ่งตามหลังฉันมา
ไอมีของวาเลนไทน์มาให้หวานด้วยเหรอหวานก็มีให้ไอเหมือนกันนะ
หวานยิ้มไปพูดไปคงจะรู้สึกดีที่รู้ว่าฉันเตรียมของขวัญวันวาเลนไทน์มาให้แต่ฉันก็ยังคงทำหน้าบึ้งต่อไปไม่ยอมพูดกับหวานจนรถเมล์คันที่หวานรอกำลังจะมาถึงหวานเริ่มโกรธฉันกลับบ้างเหมือนกันที่งอนแบบไม่มีเหตุผลเธอจึงขึ้นรถเมล์กลับบ้านทันทีแต่ฉันคิดได้ทันเลยกระโดดตามหวานขึ้นรถเมล์คันนั้นไปคนบนรถเมล์ยืนเบียดกันแน่นเด็กนักเรียนแต่ละคนมีสติกเกอร์แปะเต็มเสื้อไปหมดบางคนก็มีตุ๊กตาบางคนก็มีดอกไม้แต่ไม่มีช่อไหนที่ใหญ่เท่าช่อที่หวานถืออยู่เลย
โกรธไอเหรอ
ฉันเริ่มรู้ตัวว่าผิดจึงง้อหวานด้วยเสียงออดอ้อน
ไอนั่นแหละโกรธหวานทำไม
หวานตอบกลับมาเสียงแข็ง
ก็หวานไปรับดอกไม้ของโต้งมาทำไมหวานชอบโต้งเหรอ โต้งให้มาก็รับไว้จำเป็นต้องชอบเขากลับด้วยเหรอช่อดอกไม้มันสวยดีหวานไม่เคยได้ช่อดอกไม้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนหวานผิดตรงไหน ไม่ผิดหรอก ไอไม่รู้นี่นาว่าหวานอยากได้ดอกไม้ไม่งั้นไอไม่นั่งทำของขวัญให้หวานจนมือหงิกหรอก
หวานยิ้มหวานๆออกมาตอนนี้คงจะหายโกรธฉันแล้วพอลงจากรถหวานก็หยิบกล่องของขวัญของเธอออกมาให้ของขวัญของหวานเป็นช็อกโกแลตกล่องใหญ่ข้างในมีช็อกโกแลตรูปร่างต่างๆหน้าตาสวยงามแบบที่ฉันไม่เคยเห็นมีทั้งที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมและรูปหัวใจ แถมบางชิ้นยังทำมาจากช็อกโกแลตสีขาวอีกด้วย หวานบอกว่าเธอซื้อมาจากห้าง มันเป็นช็อกโกแลตนำเข้ามาจากต่างประเทศ
ไอเป็นเพื่อนคนเดียวที่หวานให้ของขวัญวันวาเลนไทน์เลยนะ
ฉันดีใจจนบอกไม่ถูก รีบหยิบของขวัญของตัวเองที่ทนุถนอมมาทั้งวัน เพราะกลัวว่ามันจะแตกออกมาจากเป้นักเรียนแล้วยื่นให้กับหวาน ทันทีที่เห็นโหลดาวกระดาษของฉัน หวานก็วางกระเป๋านักเรียนลงกับพื้น แล้ววางช่อดอกไม้ของโต้งลงบนกระเป๋า รีบคว้าของขวัญของฉันไว้ทันที
น่ารักจัง ไอทำเองจริงๆหรอ จริงสิ ไอก็ให้หวานคนเดียวเหมือนกัน
ท่าทางหวานดีใจมากกว่าตอนที่ฉันได้ช็อกโกแลตจากเธอซะอีก หวานบอกกับฉันว่า
ไอเป็นเพื่อนที่หวานรักมากที่สุดในโลกเลย ขอบคุณนะ
หวานพูดพร้อมกับบีบมือของฉันแน่น ฉันจำได้ว่ามือของเธอในตอนนั้นชุ่มไปด้วยเหงื่อ หวานคงจะชอบของขวัญวาเลนไทน์จากฉันมากจริงๆ แต่แค่เพื่อนเท่านั้นหรอที่เธอคิดกับฉัน ฉันได้แต่คิดสงสัยอยู่ในใจ ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครได้บ้าง ถ้าขืนบอกให้คนอื่นรู้ว่าฉันไม่ได้คิดกับหวานแค่เพื่อน คนอื่นจะรู้สึกกับฉันยังไง ตอนนั้นฉันจึงไม่กล้าที่จะสารภาพความรู้สึกที่แท้จริงกับหวานออกไป เป็นอันว่าวันวาเลนไทน์ปีนั้นผ่านพ้นไป โดยที่ฉันไม่ได้เอ่ยความในใจอะไรออกไปให้หวานรู้เลย ได้แต่เอาช็อกโกแลตของหวานทั้งกล่องแช่ตู้เย็นเก็บไว้นานเป็นเดือน โดยที่ไม่ยอมให้ใครแตะต้องมัน แม้แต่ตัวของฉันเอง กว่าที่ฉันจะยอมกินช็อกโกแลตกล่องนั้น ก็น่าจะหลังสอบเสร็จไปนานแล้ว เพราะฉันกลัวว่ามันจะหมด แต่สุดท้ายฉันก็กินมันจนหมดอยู่ดี